จอมยุทธบูทรงปราบเสือเนื่องจากพี่ชายถูกซีเหมือนชิ่งกับพาจินเหลียนพี่สะใภ้ฆ่าเขาจึงฆ่าพี่สะใภ้และบุกซื้อจือโหลตามหาตัวซีเหมือนชิ่งเพื่อล้างแค้นที่ซื้อจือโหล
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามสบายเลยนะได้ได้
อ่าดื่มตามสบายตามสบาย เอาเลยเต็มที่นะ ฮะบูซง
เฮ้ย
อะไรอ่ะมันลือตกอ่ะ
ซีเหมือนชิ่ง แผนชั่วเจ้าถูกเปิดโปงพาจิเหลียนถูกข้าฆ่าตายไปแล้ว ถึงตาเจ้า ชดใช้ชีวิตให้พี่ข้าบ้างแล้ว นี่ซีเหมือนชิ่งข้าจะควักใจเดรัจฉานของเจ้าออกมา
ช่วยด้วยช่วยด้วยมีโจร ว้ายช่วยด้วยช่วยด้วยแล้ว
ทางนั้นทางนั้นทางนั้น
มีโจรมีโจร
นอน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 
นั่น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 
ไหน เออ
ทางนั้น
เออ
นอนนอน
โจรอยู่ทางนั้น
เร็วเร็วเร็วจับโจรหน่อยจับโจรหน่อย
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
จับไม่ได้จับไม่ได้
ทางโน้นทางโน้น
มีโจรมีโจร
มีโจรพวกเรา
เร็วเร็วเร็ว
ฮะเออเออ
เฮ้ยเนี่ยจับได้แล้วจับได้แล้ว
จับได้แล้วจับได้แล้ว เร็วมีโจรพวกเรา
เร็วเร็วเร็ว
ฮะ
ได้แล้ว
ไม่ เฮ้ย ไม่ใช่นะข้าไม่ใช่โจรนะไม่ใช่นะข้าคือบูซงนะ เออ
บูซง แต่เท้าดีกับเจ้าไม่น้อยเจ้ายังกล้าขโมยอีก
เหลวไหล ข้าคือบูซงอย่ามากล่าวหาข้าเชียวนะ
ในจวนของหายมาหลายครั้งเข้าไปค้นในห้อง
ครับ
ครับไป
ไปเดี๋ยวไปไอ้เซ่
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เดี๋ยวไปเลย
เดี๋ยวไปก่อนไปไปดู
เห็นชัดๆกันเลยมา
ไป
เฮ้ย
ค้น
ครับ อืม นี่ไง
โอ้ย
เยี่ยมเลย
ของกลางอยู่นี่แล้วอย่าปากแข็งอีกบอย
ฮะ แข็งนะนั่นนั่นนั่นข้าสู้สู้เหรอฮะ
ข้าจะพบท่านเจ้าเมืองพาข้าไปสิ
คุกเข่า
ใต้เท้าปราดเปรื่อง บูทรงเป็นลูกผู้ชายชาตรี ไม่มีทางทำเช่นนั้นน่ะ
เจ้าคนขี้คุกทั้งที่รู้สันดานโจรยากที่จะกลับกลาย ข้ายังให้โอกาสเจ้า ตอนนี้ของกลางพร้อมมูลแล้วยังคิดแก้ตัว
ใต้เท้า ข้าไม่ได้ทำนะ
ทำไมโบยคงไม่รับ โบย
ครับ
เฮ้ย โอ๊ยระวัง
หยุดนะ
โบย เฮ้ยอย่าฆ่ามันแบบนี้ บ้านข้าเลอะเปล่าๆเอามันไปขังไว้ในคุกโลด อืม
เอาไปครับ
มา
อืม เจ้าไปกำชับผู้ผู้คุม ให้จัดการเก็บมันซะในคืนนี้เลย